เอาขายเท่าไหร่ครับ
อันนี้สิบบาทกล้วยจ้า
มีอะไรบ้าง
อันนี้หมู
อ๋อมีหมูอันนี้จากไหนเนี่ย
จ้าหมูห้าห้าบาทจ้า
ฮะ
ห้าบาท
หมูเท่าไหร่ห้าบาท
จ้าอันนี้สิบบาทกล้วยมันจะมีสองอันเหมือนกันจะเป็นมัดละสิบ
นี่ ทำจากไหนเนี่ย
ทำจากลำไปมาศจ้า
อ๋อลำไปมา
ขายทุกวันจ้า
แล้วนี่กล้วยนี่เท่าไหร่
จ้าสิบบาทจ้า
เออสิบบาทนะกล้วย ถุงไม่ต้องก็ได้
จ้า สิบห้าบาทจ้า
สิบห้าบาทเนาะ
จะเอาอีกไหม
ไม่อะกินกินไม่หมดแล้ว
จ้า ถั่วดำ
สิบห้าบาทครับ ก็อยู่กับ Channel feelthai ใน YouTube นะครับ อยู่บนรถไฟที่กำลังวิ่งนะฮะ ก็ซื้อ ข้าวต้มมัดนะครับ มาสองสูตรครับ อันนี้เป็นไส้กล้วยนะครับสิบบาท ก็คืออันละห้าบาทมีสองอัน อันนี้ หมูครับอย่างเดียว ห้าบาทครับ นะฮะน่าทานมาก นะครับ มาดูกัน นะครับ
ได้ไหมคะได้ยาไหมคะ
เดี๋ยวเอาแบบไส้กล้วยก่อนนะครับ แก
แหนมไหมจ้า
นี่ครับข้าวต้มมัด เออไม่ต้มแล้วก็มามัดนะ นี่ครับเป็นไส้กล้วยแล้วก็มีถั่วดำ แซมเข้ามาครับ อร่อยดีครับกล้วยหวาน แล้วก็ ต้อง ข้าวเหนียวเขาทำไม่หวานมากครับ ผมว่านี่เป็นรสชาติแบบเก่าๆนะครับ มากรุงเทพนี่จะแบบหวานไปหมดนะ นี่ถึงไหนเนี่ย กำลังถึงสถานีอะไรสักอย่าง ไอ้ข้าวเหนียว ห้วยแถลงครับ อ่า ต่อไปหินด่าน
โปรดทราบที่นี่สถานีห้วยแถลงที่นี่สถานีห้วยแถลงก่อนลงจากรถตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงให้ครบถ้วนและถูกต้องด้วยครับ
อันนี้ห้วยแถลงครับ
เทียบชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถฟรีเที่ยวตรงปลายทางสถานีกรุงเทพขบวนที่สองสามสี่ครับเที่ยวเวลาเจ็ดนาฬิกา
ก็ติดตาม Channel feelthai อยู่นะครับ
มีโดยสารนำสิ่งของสัมภาระให้ขบวนรถจัดหาที่นั่งเป็นที่เรียบร้อยครับ
ใน YouTube
ใช้การโดยสารบันไดทางขึ้นลงหรือข้อต่อขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายด้วยครับพลาดพลังมารับอันตรายถึงชีวิตได้ครับ
เสียงระฆังดังแล้วครับ ออกละ
ออกสถานีห้วยแถลงไปแล้วรับส่งผู้โดยสารที่สถานีหินด่านสถานีบ้านหินโคนสถานีจักราชเป็นสถานีต่อไปครับ
น้องหมานี่ก็มารอครับ บางทีก็มี คนให้อาหาร ห้วยแถลงครับผม ก็มาที่ข้าวต้มมัดต่อนะ อันนี้เป็นข้าวต้มหมู ขายอะไรกาแฟร้อน นี่ครับข้าวต้มหมู ชิมดูครับ อืม อร่อยครับ คล้ายๆกับอาหารเวียดนามหรือว่า อาหารกวางตุ้งที่ผมเคยกิน แล้วอันนี้พอหมูเนี่ย เขาเปลี่ยนมาใช้ถั่วลิสงแทนครับ อ๋อมีมันหมูมีกลิ่นหมูมาครับ แต่สังเกตคือจากถั่วดำเปลี่ยนเป็นถั่วลิสงครับ คล้ายๆอาหาร เวียดนามแล้วก็อาหารกวางตุ้งที่เคยทาน อร่อยครับ ครับ ตอนนี้พ่อค้าแม่ค้ามากันเพียบเลย
ไก่นี่ไงย่างไหม
แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันครับกับต้มมัดบนรถไฟครับผม